สวัสดีค่ะ พบกับพยากรณ์อากาศจากกรมอุตุนิยมวิทยา ประจำวันจันทร์ที่ 4 กุมภาพันธ์ 2567 ค่ะ จากแผนที่อากาศและภาพถ่ายดาวเทียมในวันนี้จะเห็นได้ว่า บริเวณความกดอากาศสูงและมวลอากาศเย็นกำลังปานกลาง ปกคลุมภาคตะวันออกเฉียงเหนือของประเทศไทยและทะเลจีนใต้ ลักษณะเช่นนี้ทำให้ภาคตะวันออกเฉียงเหนือและภาคตะวันออกตอนบน มีอุณหภูมิลดลงกับมีลมแรงค่ะ โดยภาคเหนือและภาคตะวันออกเฉียงเหนือมีอากาศเย็นถึงหนาว ส่วนภาคกลาง ภาคตะวันออกและภาคใต้ มีอากาศเย็นในตอนเช้า สำหรับบริเวณยอดดอย มีอากาศหนาวถึงหนาวจัด และยอดภูมีอากาศหนาวค่ะ สำหรับมรสุมนะคะ ที่พัดปกคลุมบริเวณอ่าวไทยและภาคใต้ มีกำลังแรงขึ้น ทำให้ภาคใต้ตอนล่างมีฝนเพิ่มขึ้นค่ะ คาดการณ์ปริมาณฝนสะสม 24 ชั่วโมงจากแบบจำลองในวันนี้และวันพรุ่งนี้พบว่า ในวันนี้บริเวณภาคใต้มีปริมาณฝนเพิ่มมากขึ้นมากกว่าเมื่อวาน และมีฝนตกหนักบางแห่งค่ะ ส่วนวันพรุ่งนี้ภาคใต้มีฝนลดลงค่ะ พยากรณ์อุณหภูมิผิวพื้น 24 ชั่วโมงในช่วงวันที่ 5-6 กุมภาพันธ์นี้พบว่า ในวันที่ 5 อุณหภูมิลดลง 1-2 องศาเซลเซียส ส่วนวันที่ 6 อุณหภูมิสูงขึ้นค่ะ คลื่นลมบริเวณอ่าวไทยและทะเลอันดามัน ในวันนี้บริเวณฝั่งอ่าวไทยตอนบนมีคลื่นสูงประมาณ 1 เมตร บริเวณที่มีฝนฟ้าคะนองคลื่นสูง 1-2 เมตร อ่าวไทยตอนล่างมีคลื่นสูง 1-2 เมตร บริเวณที่มีฝนฟ้าคะนองคลื่นสูงมากกว่า 2 เมตร ชาวเรือบริเวณดังกล่าว ควรระมัดระวังในการเดินเรือ และหลีกเลี่ยงบริเวณที่มีฝนฟ้าคะนองไว้ด้วยนะคะ พยากรณ์อากาศรายภาค ตั้งแต่เวลา 12 นาฬิกาของวันนี้ จนถึง 12 นาฬิกาของวันพรุ่งนี้ บริเวณภาคเหนือ อากาศเย็นถึงหนาวกับมีหมอกในตอนเช้า อุณหภูมิต่ำสุด 13-22 องศาเซลเซียส ยอดดอยอากาศหนาวถึงหนาวจัด อุณหภูมิ 5-13 องศาเซลเซียส บริเวณภาคตะวันออกเฉียงเหนือ มีอากาศเย็นถึงหนาวกับมีลมแรง อุณหภูมิลดลง 2-4 องศาเซลเซียส อุณหภูมิต่ำสุด 14-18 องศาเซลเซียส ยอดภูมีอากาศเย็นถึงหนาว อุณหภูมิ 8-13 องศาเซลเซียส บริเวณภาคกลาง มีอากาศเย็นในตอนเช้ากับมีลมแรง อุณหภูมิลดลง 1-2 องศาเซลเซียส กับมีฝนเล็กน้อยในบางแห่ง อุณหภูมิต่ำสุด 20-22 องศาเซลเซียส บริเวณภาคตะวันออก มีอากาศเย็นในตอนเช้ากับมีลมแรง อุณหภูมิลดลง 1-2 องศาเซลเซียส และมีฝนเล็กน้อยบางแห่ง อุณหภูมิต่ำสุด 21-24 องศาเซลเซียส บริเวณภาคใต้ฝั่งตะวันออก มีอากาศเย็นในตอนเช้า มีฝนร้อยละ 10 ของพื้นที่ อุณหภูมิต่ำสุด 21-24 องศาเซลเซียส บริเวณภาคใต้ฝั่งตะวันตก มีอากาศเย็นในตอนเช้า และมีฝนเล็กน้อยบางแห่ง อุณหภูมิต่ำสุด 21-25 องศาเซลเซียส บริเวณกรุงเทพมหานครและปริมณฑล มีเมฆเป็นส่วนมาก และมีฝนเล็กน้อยบางแห่ง อุณหภูมิต่ำสุด 22-24 องศาเซลเซียส ทุกท่านสามารถติดตามข้อมูลเพิ่มเติมได้ที่เว็บไซต์กรมอุตุนิยมวิทยา www.tmd.go.th สำหรับจังหวัดต่างๆ สามารถสอบถามได้ที่ศูนย์อุตุนิยมวิทยาภาค ตามหมายเลขโทรศัพท์ที่ปรากฏบนหน้าจอนี้นะคะ ขอให้ประชาชนบริเวณภาคเหนือและภาคตะวันออกเฉียงเหนือ ดูแลรักษาสุขภาพ เนื่องจากสภาพอากาศที่หนาวเย็น ส่วนประชาชนที่อยู่ภาคใต้ตอนล่าง ระวังฝนตกหนักในบางพื้นที่ไว้ด้วยนะคะ แล้วกลับมาพบกับพยากรณ์อากาศของกรมอุตุนิยมวิทยาได้ใหม่ในวันพรุ่งนี้ สำหรับวันนี้ สวัสดีค่ะ